นิทานชาดก นิทานธรรมะสอนใจ เรื่อง คนระลึกชาติได้ ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดอัญชนวันเมืองสาเกต ทรงปรารภพราหมณ์ผู้หนึ่ง เรื่องมีอยู่ว่า เช้าตรู่วันหนึ่ง พระพุทธองค์พร้อมหมู่ภิกษุสงฆ์ได้เข้าไปบิณฑบาตในเมืองสาเกต พบพราหมณ์ผู้หนึ่งเดินสวนไปนอกเมือง แล้วกรูเข้ามาหมอบแทบเท้า จับข้อเท้าไว้แน่นแล้วพลางกล่าวว่า ลูก ธรรมดาบุตรต้องปรนนิบัติมารดาบิดา ในยามแก่ชรามิใช่หรือ ทำไมลูกจึงไม่มาเยี่ยมเราเลย ไป พ่อจะพาไปพบแม่เจ้า แล้วจึงนำไปเรือนของตน พระพุทธองค์ประทับนั่งเหนืออาสนะพร้อมภิกษุสงฆ์ นางพรามณีมาหมอบแทบเท้าแล้วร่ำไห้คร่ำครวญ เช่นกันกับพราหมณ์ แล้วแนะนำให้บุตรธิดาไหว้พี่ชาย วันนั้น ครอบครัวของพราหมณ์ได้ถวายมหาทานแก่พระพุทธองค์และพระภิกษุสงฆ์ พระพุทธองค์ได้ตรัสชราสูตร ทำให้พราหมณ์ทั้งสองเป็นอนาคามี แล้วเสด็จกลับวัด ตอนเย็นพวกภิกษุตั้งความสงสัยว่า ทำไมพราหมณ์ทั้งสองจึงเรียกตนเองว่าเป็นพ่อเป็นแม่ของพระตถาคต พระพุทธองค์จึงตรัสว่า พราหมณ์เคยเป็นพ่อของเรา500ชาติ เป็นอา500ชาติ เป็นปู่500ชาติ นางพรามณีเคยเป็นมารดาของเรา500ชาติ เป็นน้า500ชาติ เป็นย่า500ชาติ ติดต่อกันไม่ขาดสาย แล้วได้ตรัสพระคาถาว่า บุคคลมีจิตใจจดจ่อ และเลื่อมใสอยู่ในผู้ใด บุคคลพึงคุ้นเคยสนิทสนมในผู้นั้น แม้ทั้งที่ไม่เคยเห็นกันมาก่อนเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนจะเป็นญาติมิตรสหายกัน เป็นเรื่องอดีตชาติแต่ปางก่อน